นี่คือจุดลงพี่
จุดลงค่ะ
อ๋อ
อันนี้แบบ
อ๋อนี่คือแพข้างบนนี่คือแพของเรา
ซุปเปอร์ แน่นแล้ว
โอ้
เขาจะทำการเอาแพลงให้เรา
สุดจริง <laughs>
เอาไว้ในเรือสองที่เหลือเก็บเลย สองอัน อันนี้เก็บ
ค่ะโอกาสคว่ำของเรือสูงเพราะฉะนั้นกัปตันเนี่ยเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ เขาจะต้องหัดมาก่อน
อู้ตรงๆว่าคือมันต้องมีการบีบมาจะมีกัปตันช่วยเราด้วยไหมพี่
แม่นแล้วค่ะ
เรือหนึ่งลำก็ต้องมีกัปตันหนึ่งคน
ถูกต้องค่ะ แล้วกัปตันเนี่ยจะเป็นคน control เรือ แล้วก็คอยบอกบีบสอนวิธีการลงเรือให้เรานะคะ
อ๋อ ครับ มา ใครบเป็นหรือว่าอย่างกลัวน้ำหรือว่าอย่างเปิ้ลมีอุปกรณ์ป้องกันไว้ครับอย่างที่ผมบอกไปอย่าไปดื้อกับเปิ้ลจงเชื่อฟังเปิ้ลตัวนะฮะ
หันหน้าไปฝั่งนู้นครับหันหน้าขึ้นบน
เอา
นะขึ้นบน
หานางข้างบน
พี่ขยับมาช่องครับแล้วหันหน้าไปทางบน
อ่ะได้
ใช่เพราะว่าหางมือทางบน
ขนาดหางเรือหัวเรือยังโอ้
โอเคนะครับคร่าวๆนั่งเรือนะครับนั่งขอบฟ้าด้านนอกเหมือนที่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เท้าข้างหนึ่งสอดข้างหน้านะครับอีกข้างหนึ่งสอดข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ
เป็นการ save ตัวเอง
ต้องเอาควบเข้ามาค่ะต้องควบเข้ามาค่ะ
ผมเลย
นะครับเวลาเรือกำจนก็ถึงจะตกนะครับเนาะ ส่วนการจับใบพายนะครับกำที่จุด
เอา
top เลย นะครับทางบนสุดนะครับเนาะ แถมครั้งหนึ่งประมาณกึ่งหนึ่งของด้ามพายนะครับเหมือนที่พี่ถือนะครับ เวลาผมบอกหยุดก็เก็บใบพายวางหน้าขาตัวเองไว้นะครับมือที่กำด้ามพายอยู่นะครับปล่อยกำเชือกไว้ กับกำเชือกไว้ใช่ครับอันนี้คือลักษณะของท่าหยุดนะครับที่ถูกต้อง เราจะบวางบนแขนแบบนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าจวนปุ๊บใบพายมันเด้งเนาะ
อ๋อ
โอเคนี่คร่าวๆนะครับ ถ้าผมบอกว่าพายนะครับพายก็คือพายไปทางหน้า ถูกต้องครับ หยุดครับก็อยู่ท่าเดิมนะครับถ้าผมบอกว่าพายทวนคือพายถอยหลัง นะครับ
อืม
หยุดครับก็อยู่ท่าเดิมนะครับ ลงแกงนะครับแกงน้อยๆเนี่ยผมจะบอกว่าโน้มตัวนะครับก็จับเชือกแล้วก็โน้มตัวเข้ามาทางใน ฮะ
อ๋อ
ใช่นะครับอันนี้คือโน้มตัวนะครับ และถ้าผมบอกว่านั่งลงนั่งลงก็ขยับนั่งไฟที่พื้นเลย
อ๋อนั่งลงนี่คือต้องนั่งเข้าไปอัดเข้าไปอีเลยพี่
ประมาณนั้น โอเคนะครับ
มันก็จะบรรลุ
คร่าวๆ
โอเค
มีคำถามไหมครับ
มีคำถามคือถ้าผมมาพายด้วยผมจะให้ทายตัวไอ้
ได้พี่
โอเคอีดีกว่าเนาะ
มาเดี๋ยวผมพายเอง
ใช่ใช่ จะได้มันจะได้ภาพเลยพี่
นั่นแหละค่ะ
ปัญหาคือพี่กี้ต้องพายมันก่อน
ถูกต้อง
ใช่ครับ
กับเรามีเราสองคนอยู่เดี๋ยวนี้
ผมก็นึกว่าปีท่านมาตัวพี่พึ่งมั้งกับพี่ ผมจำจื่อมาได้ตลอดเลยอะ
พึ่ง
พี่พึ่ง
แต่ว่าพี่กี้เคยเล่นแล้วนี่หลายรอบแล้วตัว
แม่นแล้ว
ชินแล้วนะพี่น้อง
แม่นส่วนใหญ่พี่กี้ลง10
ชิน
กิโลครับลงท็อปสุดเลย
โอกะ
แม่นละค่ะ มันก็ถึงบอกว่าการล่องเนี่ยมันจะต้องมาฟังบรีฟค่ะแล้วก็คือมันสนุกได้แต่ก็ปลอดภัยได้อยู่ที่ว่าการ safety ของพื้นที่ค่ะอย่างที่เนี่ยธรรมชาติสองข้างมันจะสวยขนาดเลยแล้วก็มีแก่งหินมีน้ำตุ้นน้ำตุ้นคือน้ำนิ่งๆเนี่ยนะคะแล้วก็เวลาถ้าเป็นบอกทำแบบนี้แบบนี้นี้เขาต้องฟัง แล้วก็ปฏิบัติตามมันก็จะปลอดภัยค่ะอุปกรณ์ต้องเช็คของตัวเองให้เรียบร้อยอะค่ะ
อืม อันนี้ก็คือแกงหน้าของเราใช่ไหมพี่
นี่แหละค่ะ อ๋อเขามาต้องพายก็เนาะ
คุณผู้ชมครับด้านหน้าที่ผมเข้าไปในที่ผมจากหลังจากที่ฟังบีบเรียบร้อยแล้วข้างหน้าก็จะเป็น
แก่งละ
แก่งค่อนข้างที่จะมันเลยทีเดียวไปดูครับ โอ้โหเอาครับ โอ้ นะฮะ ถ้าตกไปเนี่ยเรียบร้อยเลยโอ้โห
ค่ะ ตอนนี้มันเป็น
อ๋อ
ตื้นๆของแก่งหินนะคะ
นี่จับเชือกน้องทัวร์ครับผมน้องทัวร์
อันนี้เขากำลังจะลงแกงแล้วนะคะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โหมาครับ โอ้โห สุดยอดครับ
ไปไป โอ้ เดี๋ยวรอด
โอ้โห
เห็นไหมคะ กัปตันมืออาชีพเนี่ยเขาจะมีวิธีจอดเรือค่ะ
เขามีวิธีของเขาอีกต่างหากนะครับคุณผู้ชม โอ้โห โคตรมันคุณผู้ชม
เนี่ยเราสามารถจอด ตรงบรรยากาศได้เลยค่ะพี่น้อยก็บอกว่า
โอ้โห เอาพี่พาย
นี่แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้าพี่กี่พาย เสียงมันมีแบบนี้ตลอดเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ แต่ตรงนี้บินโดรนได้มาก่อนพี่หมอ
ได้
เดี๋ยวลองโอ้โหแบบ
เอาแดดมาแล้วแดดมาแล้วนะคะ
แดดมาแล้ว
อากาศที่แกงกืดมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะฝนแดดวันค่ำวนไปวนมาเป็นลักษณะภูมิประเทศของเปิ้ลค่ะ
โห ก็ถือว่าได้อรรถรสอีกแบบนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไป โอ้โหแต่ขึ้นข้างหน้ามีค่อนข้างที่เยอะเลยฮะ
อันนี้เบาๆอันนี้จิ้มจิ้มค่ะ
ขอน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม5 กิโลเนาะแล้วเนาะเนี่ยกับระยะ5 กิโลแต่ที่เอาลงเนี่ยคือแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อ น้ำจิ้มมาได้ความจริงนะ 300นี่ก็คือกว้างกว่านี้เนาะพี่แดดมานี่งามเลยครับ
แดดเดียว ก็ ถ้าเวลาแดดมาฟ้าก็ใสปุ้นปุ้นของหมอกปุ้นของหมอกขึ้นเนี่ย
โอ้ สวยเลย
นั้นเป็นจุดที่เราไปฝั่งกลางตะกี้เห็นบ้านสีฟ้าเหรอค่ะ
ใช่พี่ ครับ
นั่นแหละอยู่ติดกันเนี่ยไปได้ที่เราแอลเนี่ยวนอยู่ในวงเนี่ย เรียกว่าวังโต เลยจุดนี้ไปก็เป็นแหล่งอนุรักษ์ของป่าแล้วค่ะ ค่ะเรา
เอ้ยจับเชือกนั่งลง
เนี่ยอันตรายที่แก่งกระโดดวังโตห้ามโต๊ะค่ะถ้าเป็นบอกว่า โอ้ เรียบร้อยเราก็เปียกกันไปเราก็เปียกกันไปแล้ว
โอ้โห
เนี่ยเราจะถึง จุดบริเวณ ตามร้านกาแฟเมื่อกี้ที่เจ้าลงมานะคะ
อ๋อเนี่ยร้านกาแฟด้วยพี่ตอง
กาแฟ กาแฟนั่นเอง
โอ้
กาแฟคุณนายอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็เริ่มมีแดด
เข้าสู่สภาวะปกติ
นะคะ
อ๋อแต่เราอยากไปขึ้นที่สุดกันเลยนะว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มกับม่วนนะพี่เนาะ
อันนี้น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มบะได
ขอทายไอ้ของ โอ้ยงามอ่ะพี่ฟ้าเปิดแล้วแบบโอ้โห
จึงหมอกจึงฟ้าอยู่ฟ้านี่คือเสน่ห์ของที่นี่เราก้าวเท้าออกจาก บ้านเราปุ๊บกับแหล่งท่องเที่ยวได้เลย เสน่ห์ของมังกืดแองกืดนะคะอยู่ใกล้แม่แตงน้อยเดียว
อ๋อ ใช่พี่
ขับรถมอเตอร์ไซค์วุ่นๆมาแป๊บเดียวเกาะเขาสามารถมาแอวบนธรรมชาติแบบฟินๆอย่างนี้ได้เลย
ตอนนี้ร้านแม่เปิด
นี่เราก็ถึงหน้าอบตละ บัน login แล้วนะคะ
อะไรนะ เนี่ย
อ่า
อันนี้สอบใจ
ขนาดขนาดหมอหูยังคิดว่าพี่แบบญี่ปุ่นนะนี่เลยอ่ะ
เขานึกว่าเขาเป็นเกาหลีเกาหลี <laughs> เขานึกว่าจี้เป็นเกาหลีญี่ปุ่น
โคเรียอี
คือตั้งหาที่เคยได้อยู่ด้วยกัน ความสุขวันนั้นยังจำยังฝังใจ คือตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเป็นอย่างใดก็ใจนั้นยังห่วงหา